เดินก่อนก็แล้วกัน
ท่านอาวุโสเป็นเซียนหมาก ด้วยฐานะ ควรให้ข้าน้อยเดินก่อน
วันนี้เจ้าเรียกร้องเดินหมาก ตามเหตุผลท่านเป็นเจ้าบ้านถ้าเป็นแขกควรจะให้แขกเดินก่อน
แต่ผู้ที่เชื้อเชิญมาร่วมงานในวันนี้กลับเป็นซี่อ๋องนายท่านของข้ารวมทั้งพวกเราล้วนเป็นแขก ควรให้แขกเดินก่อน ผู้ที่เดินก่อนจะได้เปรียบเอาพลาดโอกาสไม่ได้
ข้าน้อยขอเสนอ ถ้างั้นก็ให้ลูกมือทั้งสองฝ่ายเล่นก่อน เจ้า หากทายถูกว่าในมือของข้ามีนิ้วมือกี่นิ้ว ก็ให้ฝ่ายท่านเดินก่อน กล้าพนันหรือเปล่า
สิบนิ้ว ฝันไขว้เจ้าแพ้แล้ว
หลิวปัง เมื่อลูกน้องของเราประลองกัน เราเป็นนายเขา มาเดิมพันหน่อยดีไหม ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้บงการ คนคนนี้กล้ามาลอบสังหารกุนซือของข้า เมื่อวันนี้เราจัดการเลี้ยงในต้าฉิน ข้าจะใช้ทันต้าฉินมาเดิมพันกับเจ้า
ตามทันห้าของต้าฉิน หนึ่ง กรีดหน้า สองตัดหู สามตัดนิ้วมือ สี่ตัดมือ ห้าสับนักโทษเป็นชิ้นชิ้น
จังเหลียงแพ้หนึ่งเกม ข้าจะลงโทษหนึ่งทัน เชิญท่านจังก่อน ป่านนี้แผ่นดินวุ่นวาย บ้านเมืองลุกเป็นไฟ เหมือนดังที่ท่านพูด เราต้องยึดถือหลักการสวรรค์ทำตามวิขิตสวรรค์กระดานแรกข้าเดิน สี่กับสี่ สวรรค์โกรธกริ้วมังกรเหินฟ้า กระดานที่สองข้าเดิน สี่สิบสี่ กระดานที่สามข้าเดินบนสามสิบห้ากระดานที่สี่บนหกสิบห้า ร้ายกลายเป็นดี ดีกลายเป็นร้าย หวังว่า จากนี้ไป แผ่นดินนี้ไม่ต้องสู้รบกันอีก กระดานที่ห้าข้าเดิน บนแปดสิบสี่
เอ๋